สวัสดีวันหยุดครับผม วันนี้สั่งอาหารมากินกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูหน้าตานะครับ ว่าจะเป็นยังไง หน้าตาอาหารนะครับผม เฉาก๊วยนะครับเฉาก๊วย จากเจอเฉาก๊วย มะพร้าว อืม ร้านนี้ให้เยอะมาก ร้านไหน จะแกะข้าวก่อนนะครับ นี่ใส่น้ำตาลแดงเข้าไปแล้วครับ น้ำตาลแดง แล้วเป็นละครนะ เป็นหนังอะสุดยอดนะฮะ น้ำตาลแดงเนี่ย เป็นของกินนี่ก็หวานหวานหวานครับผม นี่ครับ ไข่กับไก่ทอด ข้าวอยู่ข้างล่าง อันนี้เป็น แกงเขียวหวาน กับไข่เจียว นี่กินมื้อเดียวพอครับวันนี้กินมากเปลืองครับวันหยุด เช้าเที่ยงเย็นค่ำรวมทีเดียวนะครับสวัสดีครับผม